สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ อยู่ทางนู้นรู้สึกว่าเขากำลังหาแสงกันอยู่นะครับ น่าจะหาแสงกันเจอแล้วนะครับผม เห็นตะโกนหาแสงหาแสงอยู่นะครับเนาะ ฝั่งทางนู้น ได้หลายหลอดเลยนะครับผมแสงหลายหลอดเลย โอ้ดูท้องฟ้าสิครับพระจันทร์สวยมากนะครับ ดวงดาวกับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับสวยมากเลย หน้าร้านกาแฟกกอกนะครับ นี่นะครับหน้าร้านกาแฟกกอก <coughs> ดอกไม้ก็ทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ นะครับเหลืองอร่ามเต็มหน้าร้านแล้วนะครับ หน้าร้าน นะครับ <coughs> บรรยากาศที่ร้านก็โอเคนะครับ เนาะ นี่นะครับ แต่ก็น่า ที่น่าแปลกใจนี่ก็คือเมื่อกี้นี่ก็ไลฟ์สดอยู่แต่ว่าตกใจตรงที่บ้าน หลังหนึ่งนะครับบ้านพิชิต นะครับทำไมไฟเปิดอยู่ด้านไหนเหมือนมีคนอยู่นะครับ เนาะเหมือนมีคนอยู่แต่บ้านพี่เหน่งนี่ไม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 ่แปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าพี่เหน่งเปิดไฟไว้ตลอด นะครับที่บ้าน ทั้งทั้งหน้าบ้านทั้งหน้าบ้านนอกบ้านแล้วก็หลังบ้านนะครับ ส่วนเป็นส่วนบ้านของพิชิตเนี่ยมันแปลกตรงที่ว่า ผ้าม่านก็ไม่ปิดไฟข้างในก็เปิดเอาไว้ นะครับผม เนาะปลั๊กก็ยังเสียบไว้นะครับที่ เนี่ยนะครับก็เลยว่าเอ๊เนาะ ชิดพิชิตกลับมาหรือยังนะครับ ชิดกลับมาหรือยังเนี่ยไฟออกมาแล้ว ครับเป็นไฟโซลาร์เซลล์ทั้งสองหลอด แต่ด้านในนี่ก็คือ นะครับ สงสัยลืมปิดผ้าม่านเนาะหรือยังไง ดีนะไม่เปิดแอร์ถ้าเปิดแอร์เนี่ยผมกระโดดหนีก่อนเพื่อนเลยนะครับเนี่ย นี่เนาะ สงสัยลืม หรือว่าเป็น อะไรเนาะ โคมไฟโซลาร์เซลล์หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ สงสัยลืมแล้วนะครับลืมปิดไฟ เนาะลืมปิดไฟ โอ้เนาะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะต้อง สอบถามเจ้า บ้านแล้วนะครับผมเจ้าของบ้านแล้ว <coughs> อืม เห็นว่าไม่อยู่เนาะ เห็นว่าไม่อยู่ว่าไปทะเลเนาะ แต่ว่าสงสัยลืมปิดไฟไว้แต่ตอนที่ผมมาก็ไม่เห็นว่าไฟมันเปิดนะครับ หรือว่าผมตาฝาดไปเองนะครับผม ตอนพี่แอนมา มารดน้ำต้นไม้ผมก็มองเข้าไปอยู่บ้านผมก็มองอยู่ เออเนาะ นะครับบรรยากาศก็ มาแล้วหนาวมาแล้วหนาวมาแล้วนะครับ หนาวมาแล้วหนาวมาแล้วลมโชยมาแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับสู่หน้าหนาวนะครับ มาเที่ยวกกอกได้นะครับผม ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับให้กับช่อง กาแฟกกอกเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ